ออกกำลังกายกันมาแล้ว ร่างกายแข็งแรงกันแล้ว ต่อไปถึงเวลาทำใบงานกันแล้วค่ะ หยิบใบงานของตัวเองขึ้นมาค่ะ วันนี้ใบงานของเด็กๆเป็น รูปอะไรบ้างคะ วันนี้ใบงานมีสองแผ่นนะคะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้ ในใบงานมีรูปอะไรบ้างคะ อันด้านนี้เป็นรูป ตา หู จมูก ใบนี้เป็นปาก มือ แล้วก็เท้า ไปดูกันค่ะว่าทำยังไงครูแกงจะให้เด็กๆจับคู่รูปภาพอวัยวะที่เหมือนกัน ดูค่ะเด็กๆ ดูวิธีทำนะคะ คุณครูให้ กระดาษที่เป็นอวัยวะแบบนี้ไปใช่ไหมคะ นี่ ให้เด็กๆใช้ กระดาษรูปภาพอวัยวะเองค่ะ ติดลงไปที่ภาพที่เหมือนกัน ใช้กาวค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยทากาวนะคะ ทากาวทิ้งไว้เลย อ่า แล้วก็หยิบ รูปภาพที่เป็นอวัยวะ มาติด ให้เหมือนกันครูแกงเอา อันนี้อะไรคะ ตา เอาตาติดตรงนี้ได้ไหม ติดตรง ไปหูแบบนี้ถูกไหมคะ ไม่ถูก แกงต้องติดตรงไหน รูปตานี่ครูแกงต้องติดตรงไหน ตรงตาแบบนี้ ติดลงไปเลย ต่อไปค่ะ รูปอะไรคะ มือ มือติดตรงไหน มือติดตรงจมูกได้ไหม อ๋อ ไม่ได้ ลองหาสิคะ มืออยู่ตรงไหน นี่ไง เจอแล้ว มือติดตรงนี้ รูปอะไรคะ ปาก ปากก็ติดตรงนี้ ติดให้เหมือนกันแบบนี้ อะไรคะ จมูก จมูกแกงติดตรงนี้ถูกไหมคะ เหมือนกันไหม ไม่เหมือน จมูกต้องนี่เหมือนกันเลยติดลงไปในที่สี่เหลี่ยมแบบนี้ ต่อไป นี่ค่ะ ติดตรงนี้ เหมือนกันนะคะ สุดท้ายเป็น หู หูก็ติดที่หู แบบนี้ ติดให้เหมือนกันแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตา ตา หู หู จมูก จมูก ทำได้ไหมคะเด็กๆ ถ้าทำได้ ทำเสร็จแล้ว ส่งรูปมาอวดคุณครูกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูแกงก็นำมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ค่ะ สัปดาห์หน้าจะเป็นหน่วยอะไร จะเป็นเรื่องอะไร เด็กๆติดตามได้ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย